ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้แบบไหน พวกมันมักจะฆ่าคนที่ดูอ่อนแอที่สุดเป็นอันดับแรก จะอยู่คนเดียวหรือจะนำทางไป ฉันจะนำทางไปเอง เมื่อชาติก่อนฉันเองก็ยังวุ่นวายกับการวิ่งหนีในช่วงเวลานั้น แต่ก็โชคดีสุดๆที่ได้พบกับเขตปลอดภัย จะไปไหนเนี่ย นำทางมาถูกแน่นะ แน่สิ พวกเราหนีหลบ พวกเราหนีมาหลบอยู่ที่ยิมน่ะ โรงยิม ใช่ ที่นี่แหละ ดูเหมือนจะมีผู้บาดเจ็บเยอะเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะถูกโจมตีในตอนแรก ในสถานการณ์ที่ตัวเองก็ตกตะลึงและฉุกละหุน แต่ก็ยังช่วยเหลือและพาผู้คนมาหลบภัยได้ด้วย คนที่มีความใจเย็นพอตัวและมีภาพลักษณ์ที่รับความไว้วางใจจากผู้คนง่ายๆ แถมยังมีความเป็นผู้นำด้วย คนแบบนั้นมีอยู่เพียงไม่กี่คนในรั้วมหาลัย เขาเองสินะ หา ประธาน ประธานนักศึกษา เขาใช่ไหมที่เป็นคนสั่งให้นายออกไปลาดตระเวน นายรู้ได้ยังไง ถ้าทำได้ขนาดนี้ก็ไม่มีทางที่จะไม่รู้นี่นา ยุนฮยอนกูล ประธานนักศึกษา รูปร่างหน้าตาก็ดี เฉียวฉลาด แถมยังมีความเป็นผู้นำอีก เพราะครั้งนี้ได้รับการพิสูจน์จึงทำให้เหล่าเทพเจ้าพุ่งความสนใจไปที่เขา น่าจะถูกจัดอยู่ในระดับแรอวตารเลยได้มั้ง ถึงแม้ในชาติก่อนจะถูกฮอบกอบลินฆ่าตายก็เถอะ การที่ปักหลักอยู่ในที่แบบนี้คงเพราะไม่รู้ความจริงที่ว่า ถ้าไม่ออกไปให้พ้นรั้วมหาลัยก็คงต้องตาย นั่นหมายความว่าเขายังไม่ได้กลายเป็นอวตารของใครสักคน ก็มี observer มากมาย ตามไม่ติดห่างแบบนี้ก็น่าจะมีออกคำเชิญ อวตารส่งมานี่นา เขาน่าเขาน่าจะ เขาน่าจะกำลังระวายระแวงอยู่ว่าจะเชื่อใจผู้ จะเชื่อใจพวกที่เรียกว่าเทพเจ้าได้ไหม และการเป็นอวตารจะเป็นประโยชน์กับตัวเองหรือเปล่าอะลีจงฮยอน กลับมาอย่างปลอดภัย อ้าว ฮันจีซู เธอปลอดภัยสินะ เกิดอะไรขึ้น เอาไว้สอบถามความเป็นอยู่ทีหลังเถอะ ก่อนอื่นเรารีบออกไปจากที่นี่แห่งนี้ เรารีบออกไปจากที่นี่เถอะครับ ครับ แล้วคุณคือใคร ผมชื่อคิมเซฮันครับ อ่า ครับ แล้วมีเหตุผลอะไรที่พูดแบบนั้นครับ เพราะจ่าฝูงของพวกสัตว์ประหลาดมันตายไปแล้วครับ จ่าฝูงล่ะครับ คุณน่าจะได้รับการแจ้งเตือนจากระบบว่าฮอบกอบลินที่เป็นหัวหน้าของพวกมันถูกฆ่าไปแล้ว และตอนนี้เจ้าพวกกอบลินที่ตกอยู่ในความสับสนครับ เพราะว่าหัวหน้ามันหายไป อ่า ใช่ครับ เมื่อกี้ผมเห็นการแจ้งเตือนแบบนั้นครับ ดังนั้นเราต้องอาศัยจังหวะนี้ในการหลบหนีออกไปจากรั้วมหาลัย เพราะเดิมทีแล้วเคสคือการหนีออกไปไม่ใช่การเอาตัวรอดหรือหลบภัยครับ มีสายตาจับจ้องอยู่มากแต่เรื่องก็คงยาก อืม ถ้าเปิดหน้าต่าง quest ก็น่าจะมีกำหนด ก็จะน่าก็น่าจะมีเวลากำหนดอยู่ครับ เวลาที่กำหนด ไม่รู้เลยว่ามีอะไรแบบนี้ด้วย อย่างที่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่เหมือนเรื่องจริง เหมือนกับว่ามีใครบางคนโยนพวกเราเข้ามาในเกม และกำลังสนุกกับการดูพวกเราอยู่ ใครบางคน คุณรู้อะไรอยู่หรอครับ เปล่าครับ ผมก็ไม่รู้ก็แค่การคาดเดาสถานการณ์ที่เจอจนถึงตอนนี้ แต่ว่ามีบางสิ่งที่มั่นใจอยู่อย่างหนึ่ง ไม่ว่านั่นจะเป็นใคร แต่พวกเขาไม่หวังดีกับพวกเราหรอกครับ เขารู้เกี่ยวกับระบบ และเกมแค่ผู้เล่นระดับมือใหม่ และยิ่งและมันยิ่งมั่นใจทำให้ฉันมั่นใจขึ้น ยุนฮยอนกูลไม่ใช่อวตารต้องรีบโน้มน้าวเขาและหนีออกไป ฮอบกอบลินได้ตายไปแล้วและจำนวนคนที่ตายก็ลดลง พวกเทพเจ้าคงกำลังเริ่มเบื่อ ไม่รู้ว่าจะเกิด quest กระทันหันแบบไหนอีก ยิ่งทำให้ผู้เล่นตกอยู่ในสถานการณ์ ยิ่งทำให้ผู้เล่นอยู่ในสถานการณ์ที่สบาย ก็ยิ่งทำให้พระเจ้าหมดสนุก และสิ่งที่สำคัญที่สุดของไอเกมบ้านี่ คือปฏิกิริยาของเหล่าเทพเจ้านั้น ตอนที่พวกเทพเจ้ารู้ ตอนที่พวกเทพเจ้าก็น่าจะเริ่มกันรู้แล้วว่าฮอบกอบลินถูกกำจัดแล้ว และคงเริ่มรู้สึกว่าต้องการปัจจัยความน่าสนุกใหม่ๆ เพราะสิ่งสำคัญคือการ showcase ดังนั้นต้องรีบหนีออกไปน่าจะถูกต้องสินะครับ ครับ ถ้าเป็นไปได้ก็น่าควรจะไปเดี๋ยวนี้เลย อืม ผมต้องการแผนรับมืออยู่พอดี เพราะติดต่อกับภายนอกไม่ได้ด้วย แม้ว่าจะสามารถฟังข่าวภายนอกได้ผ่านอินเทอร์เน็ต แต่ส่งข่าวภายในรั้วมหาแต่ส่งข่าวสารในรั้วมหาลัยเช่นขอความช่วยเหลือออกไปข้างนอกได้ไม่ได้เลย น่าจะเป็นผลของไอ้สิ่งนี้ที่เรียกว่า quest หรืออะไรนั่น อะไรเนี่ย คนที่ประเมินสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วและตัดสินอย่างเฉียบขาด ไม่สามารถทำอะไรได้ในการตายเล่นครั้งที่หนึ่งและตาย ไม่สามารถทำอะไรได้ในการเล่นครั้งหนึ่งและตายตอน quest แรกอย่างนั้นเหรอ มันมีบางอย่างแปลกๆแฮะ สิ่งที่จำได้ในการเล่นครั้งที่หนึ่งคือภายในโรงยิม ไม่มีท่าทีว่าจะหนีไปหรือตอบโต้กลับ ได้ยินว่าว่าได้ยินว่ายืนหยัดอยู่ในการตั้งรับเป็นหลักจนสุดท้ายก็ถูกฮอบกอบลินสังหาร ดังนั้นฉันเลยคิดว่าผู้นำน่าจะขี้กลัวมากหรือไม่ก็เป็นพวกโลเล แต่นี่เขาแต่นี่เขากลับดูไม่เป็นแบบนั้น นี่คุณพูดอะไรของคุณครับ การที่เรารออยู่ใน การที่เรารอคอยการช่วยเหลืออยู่ที่นี่มันดีที่สุดแล้วครับ พวกเราไม่ควรออกไปข้างนอกเผชิญหน้ากับอันตรายนะครับ พี่ฮยอนกูลคงไม่ได้เห็นด้วยกับคำพูดของคนคนนี้ใช่ไหม ไอ้ค้างคาว พักกุดงกร ทำไมหมอนี่ถึงอยู่ที่นี่ ไม่มีทางที่ฉันจะไม่รู้จักหมอนี่เมื่อชาติก่อนมันเคยปั่นหัวเราหลายครั้งแล้ว แต่เรื่องนั้นมันเป็นกรณีพิเศษติดต่อตำรวจหรือหน่วยกู้ภัยได้ไง ถ้านั่งรอเฉยๆแล้วเกิดมีใครมาแล้วถ้าเกิดไม่มีใครมาช่วยสักคนล่ะ สรุปก็คือ พี่กำลังจะเอาชีวิตของคนไปเดิมพันอย่างนั้นเหรอครับ เปล่า ฉันหมายถึง ไม่คิดเลยว่าพักดงกวานจะมามหาลัยเดียวกับฉัน แต่พอเห็นหมอนี่แล้วก็เริ่มเดาคร่าวๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าไอ้หมอนี่ อ๋อ สวัสดีครับ ผมพักดงกวอนเป็นรองประธานนักศึกษาครับ อ่า ครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ได้เผชิญหน้ากันตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้ช่างน่ายินดีเสียจริง จากที่เริ่มฟังเมื่อกี้ดูเหมือนว่าคุณจะพูดเรื่องเพ้อเจ้อที่พูดที่พี่ฮยอนกูลฟังอยู่นะครับ ต้องหนีออกไปต้องหนีออกไปจากที่นี่เหรอครับทำไมถึงคิดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อล่ะครับ เสียสติไปแล้วเหรอครับ ครั้งหนึ่งครึ่งหนึ่งของคนที่ครึ่งหนึ่งของคนที่อพยพมาอยู่ที่นี่ คือผู้ได้รับบาดเจ็บ และลากคนพวกนี้ไปทั้งหมดหนีออกไปเหรอครับ ดูเหมือนว่าแค่คุณฆ่าสัตว์ประหลาดได้สองตัวอย่างเช่น ตัวอย่าง ดูเหมือนว่าคุณฆ่าสัตว์ประหลาดได้อย่างโชกช่วยสองตัว ก็เลยไม่เกรงใจ ก็เลยไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยสินะครับ พวกที่อยู่ข้างนอกเป็นสัตว์ประหลาดที่ไร้ความเป็นมนุษย์ครับ ดังนั้นจึงเป็นไปได้จึงเป็นไปไม่ได้ที่ลากผู้บาดเจ็บที่ไม่มีอาวุธดีๆติดตัวหนีออกไปครับ การรอคอยความช่วยเหลือจากการรอคอยความช่วยเหลือจากตำรวจหรือทหาร เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราและคนหมู่มากครับ ใช่แล้วถ้าเป็นคนทั่วไปก็ได้เข้าใจยืนการและความคิดเห็นแบบนั้น แต่ฉันรู้เป็นอย่างดีว่านายเป็นคนยังไง สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนหมู่มาก ไอ้โรคจิตที่แฝงตัวเข้าไปในองค์กรและยุยงเราและยุยงเหล่าผู้คน จากนั้นก็คอยเฝ้ามองความพินาศที่นั่นอย่างสนุกหนำใจและหนีไปคนเดียว คนที่สนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเองและไม่แยแสว่าจะมีใครตายไปบ้าง ไอ้สัตว์ประหลาดในคราบมนุษย์ คนอย่างพักดงกวอนพูดว่าพวกเราเหรอวาจาดีเหลือเกินนะ แต่ว่าในครั้งนี้ฉันไม่ยอมให้ ฉันจะไม่ยอมให้เป็นไปตามที่นายต้องการหรอกไอ้ค้างคาวสารเลว